ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟสามเสนนะฮะ ก็เราไม่ได้มาถ่ายสามเสนกันนานมาก ตั้งแต่รถไฟทางไกลย้ายไปนะก็ปีกว่าแล้ว วันนี้เราจะมารอถ่าย ขบวนรถไฟนำเที่ยวนะครับผม ขบวนที่เก้าอ้าไม่สิ นำเที่ยวถูกแล้ว ขบวนที่เก้าหนึ่งศูนย์นะครับผมจากน้ำตกกาญจนบุรีนะครับ อ่า นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะที่ สามเสนเนาะ บนสะพานลอย <laughs> โอ้โห นี่นะฮะ สมัยก่อนนะครับผม ผมมาถ่ายที่บางซื่อกับสามเสนและก็หัวลำโพงเนี่ยบ่อยมาก บ่อยมากๆ ก็ไม่ได้มานานเนาะ เราก็ มาถ่ายสักหน่อยนะครับผมให้หายคิดถึงกัน เผื่อบางคนจะมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับสถานีสามเสนนะฮะ เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับผม มาแล้วนะฮะ ขบวนรถไฟนำเที่ยวนะครับผม ขบวนที่ เก้าหนึ่งศูนย์ น้ำตกกาญจนบุรีปลายทาง กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ก็ พ่วงยาวไปนะครับผม ห้าคัน โอ้แจ๋วมาก มีรถปรับอากาศ สองนะฮะ แล้วก็ ชั้นสามเนี่ยสามตู้นะครับผม แล้วก็ฝนโปรยปลายกันเลยทีเดียวเชียว
สามโปรดทราบที่นี่สถานีสามเสนที่นี่สถานีสามเสน ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยรถจอดเทียบในชานชาลาที่สอง
พ่วงยาวห้าคันเลยนะฮะ
เป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่เก้าหนึ่งศูนย์รับส่งผู้โดยสารจากสถานีน้ำตกเมืองกาญจนบุรีปลายทางสถานีกรุงเทพ รถเที่ยวนี้ออกจากสถานีสามเสนแล้วอย่าลืมส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพสถานีปลายทางครับ
อ่าขบวน เก้าหนึ่งศูนย์ ก็ได้สัญญาณออกจากสถานีรถไฟสามเสนนะครับผม สถานีต่อไปปลายทางหัวลำโพงนะฮะ ขบวนรถอ่านำเที่ยวน้ำตกเนี่ยจะมีวิ่งทุกวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะครับผมสามารถ จองสำรองที่นั่งเนี่ยได้ที่อ่า สถานีรถไฟทั่วประเทศได้เลยนะครับผมหรือผ่านแอปพลิเคชัน D-Ticket นะครับผม นอกจากจะมีขบวนน้ำตกแล้วยังมีขบวนอ่าสวนสนนะครับทะเลเที่ยวทะเลนะฮะขบวนที่ อ่า เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับผม ไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผมที่สามเสนนะฮะ มาถ่ายให้ทุกคนเผื่อ ทุกคนจะแบบคิดถึงกันนะครับผมนะนี่ก็ สภาพทางลงเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็โฮเวลตอมอ ต่างๆนานา ไปสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด